ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงทั่วไปนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็น General Reading นะคะ เรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพนะคะ ภาพรวมของ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ดีมากเลยนะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะได้รับโชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะ จะเป็นโชคอะไรนั้นก็เดี๋ยวเราลองมาดูจากในไพ่แล้วกันนะคะ อาจารย์ใช้ไพ่ Oracle นะคะ ในการอ่านคำทำนาย นะคะ โอเค เรื่องของการงานของคุณนะคะ ใน ในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ อาจารย์มองว่าเพราะตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ มีความเก่งอยู่ในตัวนะคะ เพราะว่าอาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในการมอบหมายงานชิ้นสำคัญให้นะคะ แต่เหมือนเป็นลักษณะที่การเป็นงานที่คุณอาจจะไม่ ไม่เคยได้ทำมาก่อนนะ คุณอาจจะต้องมีการเรียนรู้หรือว่าเพิ่ม skill เสริมทักษะให้ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ทำงานในโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายได้นะคะ ซึ่ง ซึ่งคุณมองว่าเออภาระมันเยอะจังเลย มันเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนคุณต้องแบกรับงานชิ้นนี้ไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นอารมณ์ อารมณ์หนึ่งที่ ที่อยากจะทำให้คุณด่วนตัดสินใจบางอย่างลงไป อย่าเพิ่งออกจากงานนะคะ อาจารย์มองว่าตัวตนของคุณน่ะ เพียงแต่ว่าคุณต้องฝ่าฟันในสิ่งที่คุณไม่รู้ อะไรไม่รู้ให้ถามผู้ที่รู้แค่นั้นเอง แล้วคุณจะสามารถทำงานชิ้นนี้ได้สำเร็จนะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งละกันเนาะ แล้วก็ ใช้เขาเรียกว่าความยุติธรรมที่เป็นเนื้อแท้เป็นนิสัยของคุณในการทำงาน แล้วถึงจะดีนะคะ ในส่วนของเรื่อง ในส่วนเรื่องการเงิน การเงินของคุณ ลักษณะ ที่มันเป็นไปตอนนี้เหมือนคุณหาทางออกไม่ได้นะความรู้สึกของคุณน่ะ หาทางออกในเรื่องของการเงินไม่ได้ว่าจะทำยังไงดี คือมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเข้าไปเซ็นสัญญาหรือมีการกู้ยืมเงินบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ถามว่ามันเป็นโอกาสหรือเป็นช่องทางที่คุณจะได้เงินก้อนนี้ไหม มันมีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่ว่าคุณเองต้องเป็นคนที่เข้า ไปหาโอกาสนั้นหรือว่าไปขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นสถาบันทางการเงินหรืออาจจะเป็น ผู้ใหญ่ที่ ผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะที่ที่เขาจะสามารถช่วยคุณได้เนาะ ลักษณะคือเป็นธนาคารสีส้มๆแล้วกันเรียกเงี้ยส้มเข้มๆนิดนึงอ่า อาจจะมีลุ้นได้นะคะหรือจะเป็นธกสอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ธกสธนชาติประมาณนี้ค่ะ บอกได้ขนาดนั้นเลยนะ ทีนี้มาในเรื่องของความรักความรักนะคะ มันส่งผลมาจากเรื่องเงินแหละคือคุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกเครียดมันก็พานไปในถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะมันเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้เขาแนะนำว่าไพ่แนะนำว่าคุณควรที่จะหาเวลาว่างนะคะไปเที่ยวกับคนรักบ้างไปเที่ยวผ่อนคลายกันสองคนนะคะสถานการณ์ตึงเครียดตรงนี้ก็จะลดลงคุณจะคลายคลายความวิตกกังวลได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือคนรักคู่ครองของคุณสามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องเงินก็ได้เช่นกันนะคะคุณก็ลองคุยกันดูแล้วกันว่าปัญหาตอนนี้มันติดขัดในเรื่องอะไรแล้วสามารถที่จะ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ไหมนะคะอาจารย์มองว่ามีลุ้นเหมือนกันว่าคู่รักคู่ครองของคุณจะสามารถช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์เรื่องเงินไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนแปลกนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์คือว่าคุณค่อนข้างมีเขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะเนาะเจ็บมาเยอะแล้วก็ผ่านการมีคู่มาแล้วระดับหนึ่งอาจารย์มองว่าคุณก็พยายามที่จะระมัดระวังตัวเหมือนกันแล้วก็ ระมัดระวังตัวส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคุณก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็คบกันไปถ้าไปด้วยกันไม่ได้ก็แค่แยกย้ายแค่นั้นเองเหมือนประมาณว่าคุณรู้สึกปลงแล้วในชีวิตคู่เรียกอย่างนั้นก็ว่าได้นะแต่อาจารย์มองว่า คู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่มีปัญหาที่ตัวคุณเองมากกว่าในทัศนคติของคุณเองหรือว่า ความเครียดในเรื่องจากงานจากเงินแล้วก็มาลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มาในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพของคุณ ให้คุณระวังในเรื่องของการยืนนานๆช่วงล่างช่วงขาแบบนี้ค่ะอาจจะ ท่านที่เป็นครูอาจจะเอ้ยยืนสอนนานเกินไปอะไรเงี้ยเกิดอาการลองเป็นรองช้ำไหมหรือว่าปวดแข้งปวดขาอะไรเงี้ยค่ะก็ให้คุณระมัดระวังไว้ก็แล้วกันนะคะทีนี้อาจารย์จะหยิบใบหนึ่งให้คุณนะคะว่าจักรวาลต้องการสื่อสารหรือว่าต้องการแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบ โอเค ในเดือนนี้อย่างที่บอกเลยนะคะชาว ลัคนาราศีตุลนะคุณ คุณโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือคุณอาจจะได้ได้โชคได้ลาภหรือได้เงินเนี่ยอาจารย์มองว่า มันก็ยังได้อยู่นะคะคือเนี่ยมีแสงสว่างจากจักรวาลได้เปิดแล้วเนอะที่จะมอบโชคให้กับคุณทีนี้เหลือแต่คุณเองนะคะคุณเองหรือเปล่าที่ที่จะต้องปลดล็อกกุญแจดอกนี้ด้วยตัวคุณเองถ้าคุณยังปิดตัวยังปิดกั้นสัญญาณจากจักรวาลอยู่นะคะโชคลาภที่คุณจะได้หรือความเขาเรียกว่าคือมันอาจจะไม่ได้ตีเป็นเงินทองอาจจะเป็นความสุขทางใจหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังลงทุนลงแรงลงแรงทำอยู่อาจจะไม่เกิดผลนะคะก็ขอให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ก้าวหน้าแล้วก็ออกจากคอมฟอร์ทโซนแล้วกันนะคะยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะคะเท่าที่เปิดมาในสิบสองราศีเนี่ย ราศีตุลคือมีโชคค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าตัวคุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆแล้วกันนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอาอาจารย์ตรัย Tarotreader นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ